เฮ้ย ไอ้เย่
เฮ้ย
rainbow โชว์เทียนจริงๆด้วย
จริงเหรอ
ได้ golden อีกแล้ว ตั้มครับ
อิงเทียนค่ะ
วันนี้เรามาเล่นเกม Tap Simulator กัน Tap Simulator มีอัปเดตมาใหม่ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยว part นี้เรามาทำ challenge กันดีกว่า challenge ของเราวันนี้ก็คือเปิดตู้ สี่สิบ เอ็ม เนี่ย แล้วดูกันว่าไข่ หนึ่งพัน ฟอง ใครจะได้ตัวที่ดีที่สุดมากกว่ากัน โอเคไหม
โอเค
งั้นเรามาทำ challenge กันเลยดีกว่า ไปเหลือเวลาอีก สอง ชั่วโมงเองไปแล้ว ไหนตู้นี้ต้องใช้ร้อย billion ตอนนี้มีเงินพอ ตั้มจะเริ่มเปิดแล้วนะ
นี่ได้เปิดไปแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องขอไปปิดบางตัวออกก่อน บางตัวไม่อยากได้ นี่เนี่ย นี่แน่ อันนี้ไม่อยากได้ ตอนนี้ต้องมองไม่เห็นเลย ไม่รู้ตั้มได้ตัวดีมาบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ดีสุดของตั้มน่าจะตัวสีทองก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุ้ยตั้มได้ตัว
เทียนก็ได้ตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยได้ตอนไหนนะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตั้มมาดีกว่า
ใช่ใช่ยังอยากได้น้ำยาด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ตั้มกำลังจะไปซื้อน้ำยา เพื่อให้เราได้ตัวที่ดีที่สุด มา มา ต้องมาซื้อน้ำยาแล้ว ได้ของดีๆเถอะ ได้ของดีๆ อุ้ย ได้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  ใช้ได้อยู่ ได้ไม่เยอะ ไม่เป็นไร นี่แน่ ต้องได้น้ำยามาแล้ว เดี๋ยวต้องจะไปเปิดไข่ได้ดีกว่าเทียนเลยคอยดูนะ
มาสิมาสิ
เอ้ย อย่าท้าละกัน นี่แน่ นี่แน่ เปิดต่อเลย เฮ้ย ได้โกลเด้น สี่สิบล้าน
จริงเหรอวิโชคดีขนาดนั้นเชียว
ใช่ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องขอใช้น้ำยาเพิ่มก่อน เพิ่มโชค ต้องขอเช็คก่อน ตอนนี้ต้องได้ตัวที่ดีที่สุดคือ เฮ้ย ต้องได้ สี่สิบ ล้านตัวที่เป็นสีทอง Legendary ได้เป็นโกมาเลย
อืม
ไปต่อ
จะไม่บอกหรอกเผื่อจะได้ตัวดีกว่าตั้ง
จริงเหรอ
ใช่แล้วเอาไปทำเรนโบว์ไงใช้เยอะมาก
เอ๊ะ ผมต้องได้ตัวอะไรมาเมื่อกี้ หรือต้องคิดไปเอง อ๋อ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ได้แค่ตัว
โอ้โหแอบทิ้งกันเหรอ
สี่สิบ เอ็มปกติ อุ้ย ก็เผื่อไง
อ๋อ
ฮึบ น้ำยาคูณใกล้หมดยังเนี่ย
รวมถึงที่เราไปทำเรนโบว์ด้วยไหมอ่ะ
ไม่รวมสิ
แค่เปิดใช่ปะ
ใช่ แค่เปิดอย่างเดียว เดี๋ยวนะ อุ้ย ยังมีเวลาอยู่ นี่ต้องยอมทำเพื่อทุกคนดีกว่า
อะไรอ่ะ
ตั้มจะซื้ออันนี้ดีกว่า Super Lucky Egg
คูณแปดใช่ไหม เอออยากซื้อด้วยอ่ะ
ซื้อ ก็ซื้อสิ ตอนนี้ต้องซื้อ Super Lucky ดูสิ ตั้มจะชนะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเช็คดูบ้างสิ ต้องเช็คดูบ้าง ฮึบ ยัง ยังไม่ได้ตัวดีกว่านั้นเลย แต่เนี้ยเหมือนแพทตั้มก็ทำท่าจะเต็มเหมือนกัน
หุยได้ตัวสีส้มเยอะขนาดนั้นเชียว
เปล่า มีของเดิมอยู่
เงา
ดีลิทก่อน
เสียดายมาทำทองคำอยู่นะตอนนี้
เอา
ไอ้เทียนดวงดีอยู่แล้ว
แน่ใจนะ
นั่นแน่แน่ใจ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ของใครอ่ะ ใครก็ได้ตัวอะไรหรอ
เฮ้ยของเทียนหรือเปล่า
ของใครอ่ะ มีฟ้าผ่าอย่างนั้นด้วยอ่ะ
จริงดิ
น่าจะได้ตัวดีแน่เลย โอ้โห ใครได้ไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่ตั้ม หรือว่ามันเป็นอีเวนต์
เหรอ
ใช่ หรือว่ามันเป็นอีเวนต์สายฟ้า หายไปแล้วหายไปแล้ว
แล้วหายไปแล้ว
แต่ไม่ใช่ของตั้มแน่นะ <laughs> อุ้ยนู่นมีคนเปิดได้นู่นน่ะ
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ มีคนเปิดได้หนึ่งในห้าหมื่นน่ะ เราจะได้ของเขาบ้างไหม
โอ้ยอยากได้ นี่หนึ่งหนึ่งร้อย
เอ ย
เฮ้ยน้องเขาให้อะไรเรา
หา
อุ้ยอ๋อ น้องเขาให้หกจุดสี่ เอ็ม อ๋อนี่ไงนี่ไงหกจุดสองหนึ่ง
ของตั้มตอนนี้ยังไม่ได้เลยดีสุดได้แค่ประมาณนี้เองเผื่อได้ครับแล้วเป็นเรนโบว์
จะไปหาน้ำยาโลกไหนนะ
ใช่ใช่จะไปหาน้ำยาด้วยทุยแป๊บนึงได้ไหม
ไปเลยไปเลย
candy candy รู้สึกว่ามีอยู่ที่หนึ่งด้วย แล้วก็ที่ไหนอีกที่หนึ่งอ่ะ volcano candy ต้องไปเอามาแล้ว volcano โอ้ยมันนับเวลารวมกัน
โอ้ เอวสนเทียนเหรอ
อ่าไม
หายไป่เลยซื้อสิบครั้ง
ไม่
น้ำยาโชคดีเออไม่ได้เลย
จริงเหรอ
ไม่ได้ เลยโชคดีขวดเล็กเอง
ขวดเล็กก็เอาตอนเนี้ยฮึบ
อุ้ย
โอ้ได้สี่สิบเอ็มหนึ่งในสิบสามตัวเลย โอ้ยเต็มเป็นโบสักตัวสิเอาไปโชว์เทียนเนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้เอ้ย
ปัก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 
น้ำมันดัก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 ออกไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย เย้เรนโบว์โชว์เทียนจริงๆด้วย <laughs> ใช่แล้ว
จริงเหรอ
ไหนดูซิถ้าเป็น rainbow โหสิบสองจุดศูนย์หกล้านเลยอ่ะ
โอ้เยอะจัง
อยาก boost lucky จังเลย แต่ไม่มีอะไร boost ได้เลยอ่ะ
บูทลัคกี้เหรอ
ยี่สิบเก้า Robux นี่แน่ได้น้ำยาหนึ่งอันก็เอาตอนเนี้ย
อืมแล้วนี่อะไรอ่ะ
มี spin ฟรีหนึ่งครั้ง
เครื่องอะไร
น้ำยา Space Rebirth ไม่อยากได้ตอนนี้ Void Machine คืออะไรอ่ะ เอาสัตว์สามตัวมาทำเป็นวอย ซึ่งต้องเป็น rainbow
Okay.
เอ๊ะต้องได้ golden ล่ะ <laughs> หนึ่งในหนึ่งร้อยจะได้
จริงเหรอ
golden
เฮ้ย
<laughs>
นับด้วยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะก็นับสิก็ถือว่าเราเปิดนี่
ใช่ใช่ก็ตั้มได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเปิดเลย
ฮะพี่ก้อง
เอาแสดงว่าตั้มยังนำอยู่นะ secret สักตัวมีไหม เราจะสู้คนที่เขาเติมได้ไหมนะ
งั้นซื้อไข่โชคดีธรรมดาแล้วกัน
นายเอาตัวนี้ไปได้ไหม ไม่เอานายเอาตัวนี้ไปดีกว่า <laughs> เราไม่อยากได้อ่ะ แต่เขาให้ exclusive มันตัวหนึ่ง คนที่ได้หนึ่งในห้าหมื่นอ่ะตั้มเห็นแค่ครั้งเดียวเองอ่ะ ที่เหลือก็ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อย่างน้อยเขาก็ได้นะ
ใช่
อุ้ยเกือบได้ใส่ลุง
วิ
ว่าจะได้ไปโม้ตั้มสักหน่อย
เกือบได้แปลว่าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ยได้สามโอ้ได้สามตัวติด สามตัวพร้อมกันเลยเปิดทีเดียว
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยได้สองตัวพร้อมกัน
อ่าเต็มไปทำโกดีกว่าเผื่อได้ตัวที่มันเป็น rainbow อีกสักที อุ้ยหูยเกือบนิดเดียว
เฮ้ยแสดงว่ายังไม่ได้
ไหนโชว์เทียนให้ดูสักตัวสิ rainbow อ่ะ
แน่จริงก็ทำมาดูสิ
เออ นี่ไงโชว์เทียนเลยได้ rainbow เลย
จริงเหรอ โอ้ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ท้าเป็นไงล่ะ
แหม
นี่มันแค่บังเอิญ
แน่จริงก็ทำอีกสักตัวสิ
นี่ไง
ไม่ได้
อุ้ยเฮ้ยไม่แน่ ไม่แน่ อุ้ย เกือบนิดเดียว
เฮ้ย
อะไรเหรอ
โหดมาก
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
แปดสิบส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้ากลัวเสียหมด
กดหนึ่งร้อยไปก็ได้
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ตัวอะไรมาไม่รู้ หกจุดเก้าสาม เอ็ม อ่ะ
หกจุดเก้าสาม เอ็ม ก็คือโกเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไหนออกไปดูสิ
ลองส่องนี้ ลองส่องนี้
ลองส่องสิต้ามาคุยเพลินเลย
เอา
ผิดเลยไม่ใช่
ฮะได้ตัวสุด
ได้ตัวสุดท้ายอ้าไม่ทันได้ดูล่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช
เฮ้ย
่
ตั้งเหลือสิบสามนาทีตั้งมีโอกาสแล้วเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสบายใจแล้วไปทำโกดีกว่า
โอ้ย เฮ้ยแต่
เฮ้ยแต่ว่าตัวสุดท้ายมันตัวไหนอะไม่ทันได้ดูเลย
เอา แล้วกันอุตส่าห์ได้ตัวสุดท้ายแล้วตั้มล่ะ ไหนไปดูของตั้มเลยตั้มมีตัวสุดท้ายของเขาบ้างไหมไหนไหนของตั้มไหนไหนอีควิปเบสตัวสุดท้ายไม่เห็นมีเลยคอยดูนะ อีกสิบสองนาทีตั้มอาจจะได้ก็ได้
เอ๊ะ เอาไปโม้ตั้มดี
เอ้ย อย่าสิไปเปิดก่อนยังมีเวลายังตั้มได้โกลเด้นมาอีกตัวแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอ๋อ
อีไม่ได้เลยอ่ะ แย่แล้ว แย่แล้ว น้ำยาก็ไม่มี นี่เนี่ยแอบซื้ออันนี้อีกสักทีไหม tier สามนี่เนี่ยยี่สิบเก้า Robux
ใช่อ่ะ
นี่เนี่ยซื้อไปอีกสักที
นี่
นี่เนี่ย
หน้าตาเขาเหมือนตัวนั้นเลยตัวสิบเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกันม่วงๆ
โอ้ยอย่างน้อยก็ได้นะ
ใช่แล้วตอนนี้ชนะตั้มแล้วนะ
โอ้ยตั้งเหลือสิบเอ็ดนาที
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
ใช่ใช่
เผื่อเทียนได้ตัวอื่นๆข้างบนไง
อ่าแพ้จริงเหรอเนี่ยโหสามารถใจว่าจะชนะแล้วเนี่ย
ทำไมเอาความมั่นใจมาจากไหนหรอ
โจเอ้ย ดูตั้มเนี่ย ตั้มได้อะไรหรือยัง
ได้โกงไงได้เรนโบว์มาโม้เทียนด้วยนะ
โอ้ เออน้อยตั้มก็ได้โม้
เอ้ยเทียนมีตัวที่ดีกว่าโมตั้งนะเย
ไม่เป็นไรอันนั้น้แพ้ตอนจบอันนี้ได้โม้ตอนเล่น
<laughs>
หรือเราต้องกดแล้ว อ่ะ กดไปทำยาลักกี้
ยังมีแอบไว้หรอ
ซื้อเพิ่มเมื่อกี้ยี่สิบเก้า Robux
โอ้โห
หมดตัวแล้วเนี่ย โค้งสุดท้ายแล้ว ได้ golden อีกแล้ว แต่มันแต่มันไม่ใช่ตัวสุดท้าย
ตั้มโชคดีจังเลยตั้มได้โกลเด้นน่ะ
มันไม่ใช่ตัวสุดท้าย เสมอก็ยังดีนะ
มันชนะแน่นอน
โอ้ย ขิงมาก ขิงมาก คอยดูนะ ถ้าได้โค้งสุดท้ายนะ
ไม่ว่ากันนะ ลองทำเผลอดูสิเผื่อเขาจะมาอีก
เผลอด้วย เผลอด้วย
<laughs> วาย
ไม่ได้มองจอเลยนะตอนเนี้ย เผลอแล้ว เผลอแล้ว ไม่เห็นแล้ว ออกมาโม้เทียนสักใบดีได้ไหม
นี่ที่เนี่ยได้ข้างบนนั้นน่ะแถวบนน่ะได้
แถวบนน่าจะยากหน่อยนะ
ตัว ข้างบนจังเลย
เอ้า เต็มอะไรตอนนี้ เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยว เต็มจริงดิ จริงเหรอ
เฮ้ยโดนตัดเวลาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เต็มตอนนี้สิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่
ต้องขายละไปทำโกไม่ทันหรอก
เต็มอีกแล้ว
ว้ายว้า
แย่จริงๆเลย
ย
นี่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  อย่าเร็ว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 
เร็ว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 อีกสองนาทีสองนาที
อ่า อีเวลักกี้หมดแล้ว ใช่ อีเวลักกี้หมดแล้ว ต้องได้เรนโบว์มาแทน
<laughs> โชคดีกับเรนโบว์จังเลย
ใช่ ได้เรนโบว์มาแทน ลักกี้ไม่ทันนะ แต่ได้เรนโบว์มาแทน
อีกหนึ่งนาที
เอ้ย ยัง ยังเหลืออีกตั้งสามสิบวิ
เฮ้ย
อาจจะได้ในสามสิบวินี้ก็ได้ ใครจะไปรู้
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยรอบนี้เทียนชนะแน่นอน
เอ้ย ยังไม่แน่เหลือยี่สิบวิ
เฮ้ยสามสองหนึ่งหมดเวลา
ครั้งสุดท้าย ได้
เย้
ยา ไม่ได้
<laughs>
ได้ได้อีเวนต์เปิดไข่หมื่นห้าพันฟองมาพอดีเลยเมื่อกี้รอบสุดท้าย อุ้ย
Okay.
ท้องฟ้ามืดจัง
โอกาสในการกลายพันธุ์
แอบเปิดนิดนึงได้ไหม
เออเพื่อนทำไร
อ้าว ไม่ใช่เหรอ เห็นมันมีบูธอยู่อ่า หลังจากที่เราเปิดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณพันฟอง ไหนของตั้มเนี่ย ที่ดีที่สุดของตั้มตอนนี้ ได้แค่ตัวที่เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยเอง แต่ว่าของตั้มตอนที่ไปทำโกทำได้เรนโบว์นะ
Okay.
แต่ก็ไม่นับนะ <laughs> แล้วของเทียนล่ะ
ไม่นับไม่นับ ของเทียนเหรอไม่ได้เรนโบว์เลยสักตัวแต่ว่าเทียนได้ตัวสุดท้ายนะ
ได้ Dark Matter เลยเวียทานมาเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้
โอ้โหพันใบ
ว
แทบไม่เติมเงินได้ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วโชคดีไหมล่ะ
โธ่ เอ้ย นี่ต้องเติมไปบ้างแล้วนะ สำหรับใครที่เป็นสายฟรี ลองดูเทียนเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ แทบไม่เติมเงินเลย แต่ก็ยังได้เลเวียทานนะ เพราะงั้นใครที่ชอบเล่นเกมนี้ก็สามารถมาเล่นสนุกกันด้วยกันได้ แต่ว่าตอนนี้ตู้นี้เหลือแค่ไม่กี่นาทีแล้วล่ะ หลังจากที่เราลงคลิปนี้ตู้นี้น่าจะไม่อยู่แล้ว เพราะงั้นใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย ไปไหนนะ
ย นี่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 บิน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 
นี่